หลวงพ่อทบ วัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็วันนี้ก็จะมีพระผงหลวงพ่อทบสร้างเมื่อปี 2519 ออกที่วัดช้างเผือกมาแบ่งให้ทุกคนได้ไปบูชากันสำหรับใครที่สนใจก็ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ